สวัสดีครับวันนี้จะเป็นการแนะนำนะครับวิธีการเตรียมข้อมูลก่อนการอบรม เพื่อเราจะได้จัดทำข้อมูลให้ท่านถูกต้องนะครับเคสแรกครับเป็นเคสกรณีรายใหม่นะครับรายใหม่หนึ่งวิธีการทำก็คือท่านเริ่มต้นคือการคลิกขวานะครับที่หน้าเดสก์ท็อปของท่านเลย แล้วก็เลือก New Folder ขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จแล้วตั้งชื่อโฟลเดอร์ตามนี้เลยครับตำบลของท่านนะครับท่านเป็นอบตหรือเทศบาลท่านก็ตั้งชื่อตามตำบลของท่านนะครับ แล้วก็ตามด้วยจังหวัดของท่านเองนะครับ ว่าท่านอยู่จังหวัดใดก่อนอื่นเลยนะครับ ท่านต้องไปที่โฟลเดอร์ในการอบรมของเราก่อนนะครับโฟลเดอร์ในการอบรมของเรานะครับ เราแนะนำให้ท่านไปเตรียมไว้ที่ไดรฟ์ D ก่อนนะครับ เพื่อเวลาท่านนำโฟลเดอร์ไปที่เราให้ท่านคัดลอกไปจะอยู่ที่ไดรฟ์ D หรือถ้าเครื่องอื่นไม่มียังไม่มีไดรฟ์ D ท่านก็น่าจะคัดลอกไว้ที่ไดรฟ์อื่นนะครับ แต่แนะนำที่ไดรฟ์ D เสร็จแล้วนะครับให้ท่านเปิดคลิกโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าอบรมแผนที่ภาษีปีงบประมาณ สองห้าหกห้า ท่านเปิดเข้าไปเลยนะครับในโฟลเดอร์เลยนะครับท่านหาตาราง Excel ซึ่งเราได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ อยู่จะอยู่ข้างล่างสุดของรายการทั้งหมด ท่านเปิดเข้าไปในตาราง Excel ได้เลยครับในตาราง Excel นี้นะครับจะมีอีเมลของอบต.และเทศบาล หากท่านเป็นอบต.ท่านก็คลิกที่อบต.หากท่านเป็นเทศบาลท่านก็คลิกเลือกเทศบาลตามเสร็จแล้วนะครับให้ท่านเลือกตรงคอลัมน์ที่เป็นชื่อตำบลหรือชื่อเทศบาลนะครับ เลือกคอลัมน์ตรงนี้เสร็จแล้วให้ท่านคลิกตรงเมนูค้นหาทางด้านซ้ายมือครับคลิกเมนูทางด้านขวามือเสร็จแล้วนะครับ กดค้นหานะครับ เลือกค้นหาครับ เสร็จแล้วให้พิมพ์ชื่อหน่วยงานของท่านครับ เพื่อทำการค้นหา และเลือกค้นหาทั้งหมด ท่านก็หาชื่อ นะครับคลิก ตรวจสอบว่า ตัวเทศบาลและตำบลของท่านถูกต้องหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น อำเภอ แล้วก็ชื่อตำบลถูกต้องหรือไม่ เมื่อถูกต้องแล้วนะครับท่านกรุณา คัดลอกอีเมลครับ ท่านจะมีสองวิธีนะครับหนึ่งวิธีที่หนึ่งก็คือไปที่ลิงก์ คำว่าลิงก์หน้าเว็บนะครับวิธีนี้ จะเป็นวิธีทางลัดในการที่ท่านจะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเปิดใน Google ก่อนนะครับ วิธีที่สองนะครับท่านก็ไปเลือกตรง เว็บไซต์ของขึ้นมาเลย นะครับก็คือเปิดที่ Google แล้วก็ค้นหานะครับว่ากรมส่งเสริมครับ และเลือกเข้าไปเลยนะครับในกรมส่งเสริมครับ และเลือกคำว่าอีเมล นะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างล่างสุดท้าย ของกรมส่งเสริมก็ แต่ว่าถ้าท่านใช้วิธีที่หนึ่งนะครับให้ท่านเลือกลิงก์ คำว่ากรมส่งเสริมได้เช่นเดียวกันซึ่งเราเตรียมไว้ให้ท่านเรียบร้อย ก็จะเข้ามาสู่หน้า ลิงก์ของอีเมลของกรมส่งเสริมนะครับท่านนำอีเมลของท่านมาวางลงไป เสร็จแล้วก็ล็อกอินเข้าไปสู่ หน้า อีเมลนะครับ เมื่อล็อกอินเข้าไปแล้ว ให้ท่านคลิกเลือกตรงคำว่า จดหมายเข้า เมื่อเลือกคำว่าจดหมายเข้าแล้วให้ท่านคลิก ค้นหา โดยเราจะลิงก์หาข้อมูล ข้อมูลอีเมลที่มาจากกรมที่ดินนะครับให้ท่านพิมพ์ว่ากรมที่ดินครับ และกดค้นหาครับ ข้อมูลของกรมที่ดินที่เราต้องการนะครับให้ท่านเลือกช่วงของเดือนธันวา นะครับก็คือประมาณ วันที่ ธันวาของ ช่วงที่ท่าน ต้องการเราต้องการข้อมูลหรือท่านต้องใช้ข้อมูลก็คือประมาณเดือนธันวาถึงเดือนมกรา ท่านก็คลิกเลือกข้อมูลได้เลยครับ โดยคลิกตรง ข้อมูลตรง เอกสารข้อมูลคลิกได้เลยครับ เมื่อคลิกเอกสารข้อมูลแล้วนะครับให้ท่านเลือกคำว่าดาวน์โหลดครับ เมื่อคลิกดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับข้อมูลที่เราดาวน์โหลดนะครับส่วนมากก็จะอยู่ที่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้ท่านไปดูนะครับข้อมูลที่เราดาวน์โหลดนะครับก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ดาวน์โหลด ให้ทำการคัดลอกข้อมูล จากดาวน์โหลดนี้นะครับ Copy ข้อมูลเลยหรือคัดลอกนะครับ และไปไว้ในโฟลเดอร์ที่ท่านเตรียมไว้ตอนแรกที่อยู่หน้าจอของท่าน ท่านก็นำมาวางได้เลยครับ โฟลเดอร์ ข้อมูลกรมที่ดินก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์ของเราแล้วนะครับโฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้ในกัน ตอนแรก ต่อไปนะครับให้ท่านไปเลือกในลิงก์ ของอีเมลเหมือนเดิม แต่ว่าจะใช้ลิงก์นี้ต่อได้เลย ลิงก์นี้จะอยู่ใน หน้าที่ท่านดาวน์โหลดข้อมูลของกรมที่ดินเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่จะอยู่เป็นลิงก์ที่สอง ท่านคลิกลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ลิงก์นี้ท่านต้องเอาอีเมลมาวาง แล้วก็ตามด้วยเลขบัตรประชาชนของท่านครับ เลขบัตรประชาชนนะครับต้องเป็นเลขบัตรที่เป็นผู้ที่ลงทะเบียนกับกรมที่ดินเท่านั้นนะครับซึ่งท่านต้องตรวจสอบว่าใครเป็นผู้ลงทะเบียนกับของกรมที่ดิน ท่านจึงจะสามารถนำเลขบัตรนี้มาบันทึกและค้นหาข้อมูล เป็น รหัสผ่านเพื่อเข้าไปดู ข้อมูลของกรมที่ดินได้ ค้นหา ซึ่งจะปรากฏ เลข สำหรับเข้าไปดูข้อมูลของกรมที่ดินซึ่งเป็นรหัสผ่านนะครับของกรมที่ดิน ให้ท่านทำการคัดลอกข้อมูลของกรมที่ดินครับ ข้อมูลของรหัสผ่านของกรมที่ดิน คลิกคัดลอกนะครับเสร็จแล้วให้ท่านไปเปิดไฟล์ Word ขึ้นมาครับ เมื่อเราเปิด เรียบร้อยนะครับให้ท่านทำนำข้อมูลนั้นมาวาง ลงไปใน ไฟล์ Word เสร็จแล้วเลือกบันทึกเป็น โดยเราจะไปเก็บไว้ที่เดียวกันกับ ข้อมูลที่เราเตรียมไว้ เราจะบันทึกเข้าไปสู่ โฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้ สิ่งต่อมาครับที่ท่านต้อง เตรียมข้อมูลต่อไปนะครับก็คือไปที่ ลิงก์ที่สองครับ ซึ่งเราได้เตรียมไว้ให้ท่านเรียบร้อยนะครับก็คือลิงก์ราคาประเมินครับผม ท่านเลือกได้เลยครับ หรือ ถ้าท่าน อยากรู้ว่าตรงนี้นะครับก็คือเว็บกรมธนารักษ์ เว็บนี้ก็คือเว็บของกรมธนารักษ์เพื่อที่เราจะนำข้อมูลของ ราคาประเมิน ของ กรมธนารักษ์ หรือ ท่านไปตามที่ลิงก์ที่เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อย ท่านต้องไปเอา รหัสกรมธนารักษ์ รหัสผ่าน เพื่อทำการค้นหาราคาธนารักษ์ ทำการดาวน์โหลดราคาธนารักษ์ ราคาธนารักษ์จะโดนดาวน์โหลด ซึ่งราคานั้น ก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเช่นเดิม ให้ทำการคัดลอกราคาธนารักษ์ไปไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันที่เราเตรียมไว้ ต่อมานะครับสิ่งที่ท่านต้องเตรียมเพิ่มเติมก็คือราคาแนบท้ายประกาศ ซึ่งปกติแล้วท่านสามารถที่จะเข้ามาในเว็บของกรมธนารักษ์ได้ ท่านเลือกเว็บกรมธนารักษ์ แล้วเลือกเมนูได้ และเลือกราคา ประเมินทุนทรัพย์ที่ดินประเภทอื่น แล้วเลือกภาคตามที่ท่านต้องการว่าท่านอยู่ภาคไหน แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งท่านก็สามารถเข้ามาใน ลิงก์ที่เราเตรียมไว้ให้ เขาเรียกราคาแนบท้ายประกาศ ท่านต้องเลือกภาคก่อนว่าภาคท่านอยู่ภาคใด ด้านท้ายสุด เสร็จแล้วเลือกจังหวัดของท่านว่าท่านอยู่จังหวัดใด เสร็จ แล้วหาตัวอำเภอของท่าน ที่ ท่านอยู่ให้ได้ก่อน เมื่อท่านหาตัวอำเภอของท่านเจอแล้วให้ท่านเลือกตัวที่เป็น ตำบลของท่านคลิกดาวน์โหลด เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยราคาแนบท้ายประกาศก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ ดาวน์โหลดเช่นเดิม ให้ทำการคัดลอกโฟลเดอร์ แนบท้ายประกาศ ไปวางไว้ใน โฟลเดอร์ที่เราเตรียมไว้ สิ่งต่อมาที่ท่านต้อง เพิ่มเติมกรณีที่มี ข้อมูลเป็นสปก.หาก ท่านใดที่ไม่มีข้อมูลเป็นสปก.ท่านอาจจะผ่านหัวข้อนี้ไปได้ โดยท่านไปที่ลิงก์ที่เราเตรียมไว้ให้ก็คือข้อมูลสปก.ตรงนี้ท่านต้องใช้รหัส Info ด้านที่แปด โดยคลิกคำว่าเข้าสู่ระบบ และหารหัส Info ด้านที่แปด ซึ่งรหัส Info ด้านที่แปดก็คือด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว เมื่อท่านคลิกด้านที่แปดแล้วให้ท่านคลิกคำว่าดาวน์โหลดเอกสารสปก.ท่านเลือกคัดลอกข้อมูลสปก.ในพื้นที่ ซึ่งข้อมูลที่เราดาวน์โหลดเรียบร้อยก็จะไปอยู่ใน ไฟล์ดาวน์โหลด ให้ท่านทำการคัดลอกไฟล์สปก.ที่ท่านดาวน์โหลดมาใหม่ไปไว้ในโฟลเดอร์ ที่เราเตรียมไว้